เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบหก หน้า เก้าสิบ ถึงหน้า เก้าสิบสี่ กัญจนขันธชาดก ว่าด้วยการบรรลุธรรมอันเกษม นรชนใดมีจิตร่าเริง มีใจเบิกบาน เจริญกุศลธรรม เพื่อบรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ นรชนนั้นพึงบรรลุธรรมเป็นที่สิ้นสังโยชน์ทั้งปวงได้โดยลำดับจบ กัญจนขันธชาดกที่หก อรรถกถากัญจนขันธชาดกที่หก พระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปารภภิกษุรูปหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า โย ปหัตเถนะ จิตเตนะ ดังนี้ ได้ยินว่ากุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีผู้หนึ่งฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้ว บวชถวายชีวิตในพระศาสนา คือพระรัตนตรัย ครั้งนั้นอาจารย์และอุปัชฌาย์ของเธอกล่าวสอนถึงศีลว่า ผู้มีอายุที่ชื่อว่าศีลอย่างเดียวก็มี สองอย่างก็มี สามอย่างก็มี สี่อย่างก็มี ห้าอย่างก็มี หกอย่างก็มี เจ็ดอย่างก็มี แปดอย่างก็มีเก้าอย่างก็มี ที่ชื่อว่าศีลมีมากอย่าง นี้เรียกว่าจุลศีล นี้เรียกว่ามัชฌิมศีล นี้เรียกว่ามหาศีล นี้เรียกว่าปาติโมกขสังวรศีล นี้เรียกว่าอินทริยสังวรศีล นี้เรียกว่าอาชีวปาริสุทธิศีล นี้เรียกว่าปัจจยปฏิเสวนศีล ภิกษุนั้นคิดว่าขึ้นชื่อว่าศีลนี้มีมากยิ่งนัก เราไม่อาจสมาทานประพฤติได้ถึงเพียงนี้ ก็บรรพชาของคนที่ไม่อาจบำเพ็ญศีลให้บริบูรณ์ได้ จะมีประโยชน์อะไร เราจักเป็นคฤหัสถ์ทำบุญมีทานเป็นต้น เลี้ยงลูกเมีย ครั้นคิดอย่างนี้แล้ว ก็เรียนอาจารย์และอุปัชฌาย์ว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กระผมไม่อาจรักษาศีลได้เมื่อไม่อาจรักษาศีลได้ การบรรพชาก็จะมีประโยชน์อะไร กระผมจะขอลาสิกขา โปรดรับบาตรและจีวรของท่านไปเถิด ลำดับนั้น อาจารย์และอุปัชฌาย์จึงบอกกับภิกษุนั้นว่า ผู้มีอายุ เมื่อเป็นเช่นนี้ เธอจงไปถวายบังคมพระทศพล ดังนี้แล้ว พาเธอไปยังธรรมสภา อันเป็นที่ประทับของพระศาสดาพระศาสดาทอดพระเนตรเห็นภิกษุนั้น ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพาภิกษุผู้ไม่ปรารถนาบรรพชาเพศมาหรือ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า พระเจ้าข้า ภิกษุนี้บอกว่าเธอไม่อาจรักษาศีลได้ จึงมอบบาตรและจีวรคืน เมื่อเป็นเช่นนั้น ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงพาเธอมา พระบรมศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุไรพวกเธอจึงได้บอกศีลแก่ภิกษุนี้มากนักเล่าภิกษุนี้อาจรักษาได้เท่าใดก็พึงรักษาเท่านั้นแหละตั้งแต่นี้ไปพวกเธออย่าได้พูดอะไรอะไรกับภิกษุนี้เลยตถาคตเท่านั้นจักรู้ถึงการที่ควรทำแล้วตรัสกับภิกษุนั้นว่ามาเถิดภิกษุเธอจะต้องการศีลมากๆทำไมเล่าเธอจักไม่อาจเพื่อจะรักษาศีลสามประเภทเท่านั้นหรือภิกษุนั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์อาจรักษาได้พระเจ้าข้ามีพระพุทธดำรัสว่าถ้าเช่นนั้นตั้งแต่บัดนี้เธอจงรักษาทวารทั้งสามไว้คือกายทวารวจีทวารมโนทวารอย่ากระทำกรรมชั่วด้วยกายอย่ากระทำกรรมชั่วด้วยวาจาอย่ากระทำกรรมชั่วด้วยใจไปเถิดอย่าสึกเลยจงรักษาศีลสามข้อเหล่านี้เท่านั้นเถิดด้วยพระพุทธดำรัสเพียงเท่านี้ภิกษุนั้นก็มีใจยินดีกราบทูลว่าดีละพระเจ้าข้าข้าพระองค์จักรักษาศีลสามเหล่านี้ไว้ดังนี้แล้วถวายบังคมพระศาสดาได้กลับไปพร้อมกับอาจารย์และพระอุปัชฌาย์ทั้งหลายเมื่อเธอบำเพ็ญศีลทั้งสามเหล่านั้นอยู่นั่นแลจึงได้สำนึกว่าศีลที่อาจารย์และอุปัชฌาย์บอกแก่เราก็มีเท่านี้เองแต่ท่านเหล่านั้นไม่อาจให้เราเข้าใจได้เพราะท่านไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจัดศีลทั้งหมดนี้เข้าไว้ในทวารสามเท่านั้นให้เรารับเอาไว้ได้เพราะพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าทรงรู้ดีและเพราะพระองค์เป็นพระธรรมราชาชั้นยอดพระองค์ทรงเป็นที่พำนักของเราแท้ๆดังนี้แล้วเจริญวิปัสสนาดำรงอยู่ในพระอรหัตผลโดยสองถึงสามวันเท่านั้น ภิกษุทั้งหลายทราบความเป็นไปนั้นแล้วประชุมกันในธรรมสภาต่างนั่งสนทนาถึงพระพุทธคุณว่าผู้มีอายุทั้งหลายได้ยินว่าภิกษุนั้นกล่าวว่าไม่อาจรักษาศีลทั้งหลายได้กำลังจะสึกพระศาสดาทรงย่นย่อศีลทั้งหมดโดยส่วนสามให้เธอรับไว้ได้ให้บรรลุพระอรหัตผลได้โอขึ้นชื่อว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นอัจฉริยะมนุษย์พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ครั้นพวกภิกษุกราบทูลให้ทรงทราบแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่ภาระแม้ถึงจะหนักยิ่งเราก็แบ่งโดยส่วนย่อยให้แล้วเป็นดุจของเบาๆแม้ในปางก่อนบัณฑิตทั้งหลายได้แท่งทองใหญ่แม้ไม่อาจจะยกขึ้นได้ก็แบ่งออกเป็นส่วนย่อยๆแล้วยกไปได้ดังนี้แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นชาวนาอยู่ในหมู่บ้านตำบลหนึ่งวันหนึ่งกำลังไถที่นาอยู่ในเขตบ้านร้างแห่งหนึ่งแต่ครั้งก่อนในบ้านหลังนั้นเคยมีเศรษฐีผู้สมบูรณ์ด้วยสมบัติผู้หนึ่งฝังแท่งทองใหญ่ขนาดโคนขา ยาวประมาณสี่ศอกไว้แล้วก็ตายไปไถของพระโพธิสัตว์ไปเกี่ยวแท่งทองนั้นแล้วหยุดอยู่พระโพธิสัตว์คิดว่าคงจะเป็นรากไม้จึงคุ้ยฝุ่นดูเห็นแท่งทองนั้นแล้วก็กลบไว้ด้วยฝุ่นแล้วไถต่อไปทั้งวันครั้นดวงอาทิตย์อัสดงแล้วจึงเก็บสัมภาระมีแอกและไถเป็นต้นไว้ณที่สมควรแห่งหนึ่งคิดว่าจักแบกเอาแท่งทองไปไม่สามารถจะยกขึ้นได้เมื่อไม่สามารถจึงนั่งลงแบ่งทองออกเป็นสี่ส่วนโดยคาดว่าจักเลี้ยงปากท้องเท่านี้ฝังไว้เท่านี้ลงทุนเท่านี้ทำบุญให้ทานเป็นต้นเท่านี้พอแบ่งอย่างนี้แล้วแท่งทองนั้นก็ได้เป็นเหมือนของเบาๆพระโพธิสัตว์ยกเอาแท่งทองนั้นไปบ้านแบ่งเป็นสี่ส่วนกระทำบุญมีให้ทานเป็นต้นแล้วก็ไปตามยถากรรมพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาดังนี้ครั้นได้ตรัสรู้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่านรชนผู้ใดมีจิตร่าเริงแล้วมีใจเบิกบานแล้วบำเพ็ญธรรมเป็นกุศลเพื่อบรรลุความเกษมจากโยคะนรชนนั้นพึงบรรลุความสิ้นสังโยชน์ทุกอย่างได้โดยลำดับดังนี้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปหัตเถนะได้แก่ปราศจากนิวรณ์บทว่าปหัตถมนโสความว่าเพราะเหตุที่มีจิตปราศจากนิวรณ์นั่นแล จึงชื่อว่ามีใจเบิกบานแล้วเหมือนทองคำคือเป็นผู้มีจิตรุ่งเรืองสว่างไสวแล้วพระบรมศาสดาทรงยังเทศนาให้จบลงด้วยยอดคือพระอรหันต์ด้วยประการดังนี้แล้วทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่าบุรุษผู้ได้แท่งทองในครั้งนั้นได้มาเป็นเราตถาคตฉะนี้แลจบอรรถกถากัญจนขันธชาดกที่หก